มาต่อกันในข้อที่ เก้าสิบแปด เลยค่ะ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ปุ๊กนับจำนวนนก หนูและงูรวมกันได้ หกสิบสอง ตัว นับขาสัตว์ทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขา ถ้านกมีจำนวนน้อยกว่าหนูอยู่ สิบสี่ ตัว จงหาว่างูมีจำนวนน้อยกว่านกกี่ตัวนะคะ ก่อนอื่นมีทั้งนก มีทั้งหนู มีทั้งงู ลองมาเขียนกันก่อนดีไหม เราลองแทนนกกับหนูงูเนี่ยให้มันเป็นตัวแปรทั้งหมดเลยละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไม่ใช้อะไรยังไงค่อยว่ากันอีกที พี่เขียนเลยค่ะ นก หนู งู นะคะ อ่า นกเนี่ยพี่ให้เป็น A หนูพี่ให้เป็น B และงูพี่ให้เป็น C เขามีการพูดถึงว่านกหนูงูรวมกันได้ หกสิบสอง ตัว ดังนั้น A บวก B บวก C เท่ากับ หกสิบสอง เลยนะคะ อันนี้คือจำนวนตัวนะคะ และเขาบอกว่านับขาสัตว์ทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขา มาดูนิดนึงนะคะน้องๆ นับขากันหน่อย นกมีกี่ขาคะ นกมี สอง ขา หนูมี สี่ ขา งูไม่มีขานะคะ ดังนั้นเขาบอกว่านับขาสัตว์ทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขา แสดงว่าขาทั้งหมดนะคะ ของนกคืออะไรคะ มี A ตัว ตัวละ สอง ขา ก็คือขาทั้งหมดคือ สอง เอ อันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้เป็น สี่ บี ส่วนอันเนี้ยไม่มีขา ก็ไม่มีนะคะ ดังนั้น สอง เอ บวก สี่ บี ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองพี่ให้อันนี้เป็นสมการที่ หนึ่ง และอันนี้เป็นสมการที่ สอง นะคะ น้องๆคะ แล้วเขาบอกว่าถ้านกมีจำนวนน้อยกว่าหนูอยู่ สิบสี่ ตัว เอาแค่นี้ก่อน นกคืออะไรคะ นกคือ A ใช่ไหม นกนะคะ มีจำนวนเป็นยังไงคะ น้อยกว่าหนูอยู่ สิบสี่ ตัว นกน้อยกว่าหนู แสดงว่าน้องๆเอาหนูไปลบ สิบสี่ ตัวจะได้นก หนูคือ B ก็คือ B ลบ สิบสี่ เท่ากับ A นั่นเอง จากอย่างนี้นะคะ น้องๆจะเห็นว่าถ้าเราเนี่ยแทนค่า A เท่ากับ B ลบ สิบสี่ ตรงเนี้ยลงไปตรงนี้นะคะ เห็นไหมว่าตัวแปร A จะหายไปแล้วเราจะสามารถหาค่าของ B มาได้ ดังนั้นพี่เขียนเลยค่ะว่าแทน A ในสมการที่ สอง นะคะ ได้ว่าอะไร สอง คูณ A A คือ B ลบ สิบสี่ บวกด้วย สี่ บี เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้มันติดวงเล็บน้องๆก็ทำการแตะวงเล็บด้วยการกระจาย สอง เข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็น สอง บี ลบกับ สิบสี่ คูณ สอง ได้ ยี่สิบแปด บวกกับ สี่ บี นะคะ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้ค่ะน้องๆ b กับ b นะคะ สอง บี บวก สี่ บี ได้ หก บี และ ยี่สิบแปด นะคะ ที่มันเป็นลบอยู่ตรงนี้ย้ายข้างไปเลยค่ะ ให้มันกลายมาเป็นบวก ยี่สิบแปด ตรงลบ ยี่สิบแปด ตรงนี้มันจะหายไปนะคะ ก็จะได้มาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก ยี่สิบแปด ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด จากนั้นนะคะน้องๆ หก ที่คูณอยู่น้องๆย้ายไปหารได้เลยนะคะ หก ตรงนี้ก็จะหายไป น้องๆก็จะเหลือแค่ b เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หารด้วย หก ซึ่งจะเท่ากับ สามสิบสาม นะคะ เราจะได้ว่าหนูมีทั้งหมด สามสิบสาม ตัว แต่ทีเนี้ยโจทย์ถามอะไรคะ โจทย์ถามว่างูน้อยกว่านกกี่ตัว อ่ะ แปลงโจทย์ก่อนนิดนึงนะคะ งูน้อยกว่านกกี่ตัว แสดงว่างูน้อยกว่านกมากกว่า ถามหาผลต่าง นำจำนวนมากลบจำนวนน้อย ก็คือนกลบงูเท่ากับเท่าไหร่นะคะ หรือเขียนให้สวยๆ เป็นตัวแปร นกคือ A งูคือ C นะคะ A ลบ C เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้เราทราบ B แล้ว เดี๋ยวเรามาหา A กับ C กันนะคะ เราก็แทนค่าอะไรคะ เราจะหา A ได้เนี่ย เราแทนค่า B ลงในนี้เลย A เท่ากับ B ลบสิบสี่ นะคะ B คือ สามสิบสาม เพราะฉะนั้น สามสิบสาม ลบสิบสี่ เหลือ สามสิบสาม ลบสิบสี่ เหลือ สิบเก้า นะคะ ดังนั้น A เท่ากับ สิบเก้า เราได้มาแล้วค่ะ สิบเก้า นอกจากนี้เราใช้ไปแล้วนะคะ สมการที่สองใช้กันจนหมดแล้ว เราเหลือสมการแรกยังไม่ได้ยุ่งเลย ซึ่งสมการแรกเรารู้แล้วว่า A คือ สิบเก้า B คือ สามสิบสาม เราก็จะหา C ได้แล้วนะคะ อ่า ย้ายข้างเลย เริ่มต้นจากเอาสองอันนี้มาบวกกันก่อนละกัน บวกกันตรงนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย สิบเก้า บวก สามสิบสาม ได้ ห้าสิบสอง จากนั้นนะคะ พี่เขียนใหม่ให้ละกัน ห้าสิบสอง บวก C เท่ากับ หกสิบสอง ย้าย ห้าสิบสอง ที่บวกอยู่ไปลบนะคะ ตรงนี้หายไปเหลือเป็น c เท่ากับ หกสิบสอง ลบ ห้าสิบสอง เหลือ สิบ ดังนั้นเราบอกได้เลยว่างูมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือ a ลบ c a ลบ c ได้เท่าไหร่คะ สิบเก้า ลบ สิบ ได้เท่ากับ เก้า ตัว ดังนั้นเราตอบข้อนี้ได้แล้วค่ะว่ามีงูน้อยกว่ามีงูน้อยกว่านกทั้งหมด เก้า ตัวนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะน้องๆสำหรับข้อนี้ ข้อนี้เพียงแค่น้องๆนะคะ ลองนำโจทย์เนี่ยมาเขียนออกมาให้อยู่ในรูปที่เราเข้าใจได้ง่ายๆ และทำความเข้าใจได้ง่ายๆ ค่อยๆแก้สมการทำไปทีละสเต็ปนะคะ ทำในสิ่งที่เราทำได้ก่อนนั่นเอง แล้วน้องๆก็จะได้คำตอบออกมาก็คือ เก้า ตัวนั่นเองค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอร์สตะลุยโจทย์สอบเข้า ม.หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ เหมาะสำหรับน้องๆ ป .สี่ ถึง ป .หก ทุกคน สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ มีเฉลยโจทย์สอบเข้า ม.หนึ่ง อย่างละเอียด หนึ่งร้อย ข้อ พร้อมทฤษฎีและเทคนิคต่างๆ มากมาย เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่จำกัดรอบ ที่นี่ที่เดียว SciMathFamily